รถเช่ามันต้องเน่าแน่ๆ จริงหรือไม่ วันนี้เรามาดูกันครับ
So I can learn how to love.
ความเชื่อที่ว่ารถเช่าเป็นรถที่โทรมไม่ได้รับการดูแลอย่างที่ถูกต้องเหมือนกับรถใช้แล้วทั่วๆไป จึงทำให้ไม่ได้รับความนิยมในหมู่รถมือสองจริงหรือไม่วันนี้เรามาคุยกันครับ ความเป็นจริงแล้วรถเช่าเองก็มีมากมายหลายแบบนะครับ ก็มีทั้งรถเช่าที่เป็นรถเช่าสนามบิน รถเช่าระยะสั้น รถเช่าระยะยาวตามหน่วยงานหรือองค์กรรัฐ ความเป็นจริงแล้วรถกลุ่มนี้เนี่ยมันถูกบังคับตามสัญญาการเช่าว่าจะต้องดูแล service ตามระยะทางที่ถูกต้อง โดยศูนย์บริการที่มาตรฐาน รวมไปจนถึงต้องใช้อะไหล่แท้ที่ถูกต้องและได้มาตรฐานของรถรุ่นนั้นๆ ในความหมายนี้แปลว่าเราเองก็สามารถมั่นใจกับรถกลุ่มนี้ได้ เพราะรถกลุ่มนี้เองจะได้รับการดูแลถูกต้องตามระยะทางที่เหมาะสม และในบางครั้งเองก็ถูกเปลี่ยนอะไหล่โดยที่ไม่จำเป็น เพราะว่าระยะทางถึงแล้ว มากไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจได้ก็คือมันจะมีประวัติการซ่อมที่สามารถจะบอกคุณได้ว่ารถคันนี้ถูก service มาตามระยะที่ถูกต้องหรือไม่ รวมไปจนถึงเรื่องของประวัติการเกิดอุบัติเหตุที่คุณสามารถตรวจสอบได้ทุกระยะ และไม่สามารถกรอไมล์ได้ทำให้คุณมั่นใจได้ครับ
วิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับการพิจารณาเลือกรถมือสอง คือการมาดูรถที่เรา เพราะที่ asap เราทำทุกขั้นตอนที่จำเป็นให้คุณทั้งหมดแล้ว
So I can learn how to love.